ใครปวดหลังฟังทางนี้ผมจะพาทุกคนไปนวดฟรีด้วยเครื่องนวดนวัตกรรมจากเกาหลีที่ Ceragem พิกัดร้านนะครับอยู่ที่ซอยลาดพร้าว สิบห้า นะครับ แต่ไม่ต้องเข้าซอยนะครับ ให้เดินข้ามซอยไป หน้าตาของร้านนะครับ ก็จะเป็นตึกสีส้มแบบนี้นะครับ อยู่ใกล้กับเซเว่นติดกันเลย เขาไม่ได้จ่ายผมให้มารีวิวแต่ประการใดนะครับ แต่ตอนนี้เขามีทดลองใช้ฟรี และผมไปลองมาแล้ว มันดีมากๆ ก็เลยอยากมาให้ทุกคนได้ลองไปใช้บริการกันดูครับ เข้ามาในร้านนะครับ ก็จะมีเตียงนวดเรียงกันแบบนี้นะครับ ก่อนจะลองนวดนะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้รู้ก่อนว่า Ceragem และเครื่องนวดตัวนี้คืออะไรครับผม
Ceragem นะครับ เป็นบริษัทเกาหลี มีสาขาทั่วโลกกว่า เจ็ดสิบ ประเทศ เครื่องนวด Ceragem Master วี สาม เป็นนวัตกรรมจากเกาหลี นวัตกรรมแรกของโลกที่มีระบบสแกน ความยาว ลักษณะของกระดูกสันหลัง และประมวลผลออกมาให้เหมาะกับสรีระของผู้ชายนั้นๆนะครับ เครื่องนวดของเราเป็นการทำงานรวมศาสตร์การแพทย์ ทั้งจากตะวันตกและตะวันออก นั่นก็คือการจัดกระดูก การกดจุด การนวด ประคบร้อน รมยา เข้าไว้ด้วยกัน สำหรับเครื่องนวดในตอนนี้ได้รับการรับรองจาก ออ ย ของไทยแล้ว ว่าเป็นเครื่องมือทางการแพทย์ประเภทที่สอง เพื่อการดูแลสุขภาพและกระดูกสันหลังของคุณโดยเฉพาะ
ขอบคุณข้อมูลสำหรับคุณคิมบอนชอนมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับที่ผมจะต้องลอง ง่ายเลยครับ พนักงานเขาก็จะให้เรานะครับไปนอนนะครับ โดยที่มีเครื่องประคบร้อนนะครับ อยู่ตรงบริเวณหน้าท้องสำหรับเตียงก็จะมีการประคบร้อนในบริเวณด้านหลังของเราด้วยนะครับ หลังตึงๆของผมเนี่ยผ่อนคลายมากเลยครับ ระดับความร้อนนะครับก็สามารถปรับได้ และโหมดการนวดก็มีถึง สิบสอง โหมดด้วยกันครับ จะมีโหมดทั้งแบบโฟกัสไปที่คอบ่าไหล่ หรือจะเป็นโหมดสำหรับคนหลับยากก็มีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ลองเป็นโหมด Study นะครับ เหมาะสำหรับคนวัยทำงานที่อาจจะมีความเครียดความเมื่อยล้าสะสม และต้องการมาผ่อนคลายด้วยนะครับ โปรแกรมการนวดจะใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบ นาที ซึ่งผ่านไปเร็วมากนะครับ นวดเสร็จแล้วพนักงานก็จะมาถามอาการว่าเป็นไงบ้าง และคอยให้คำแนะนำซึ่งดีมากๆเลยนะครับ ใครที่มีอาการปวดต่างๆนะครับ แนะนำว่าให้มาใช้บริการที่นี่เป็นประจำนะครับ ผมเองก็ใช้มาหลายครั้งแล้ว หลังล่างหายตึงและที่สำคัญฟรีครับ